สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง ball fammozy อยู่นะครับ วันนี้ผมมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อุทาหรณ์ก็ไม่เชิงนะครับ เป็นคลิปเตือนใจแล้วกันนะครับ คือตอนเนี้ย ผมขับอยู่นะครับ ใกล้ถึง บี ที เอส อุดมสุขนะครับ ถ้าคนที่ขับใต้เอ่อ บี ที เอส บ่อยๆ เขาจะรู้นะครับว่าใกล้ถึงแล้วรถมันจะติดนะ ซ้ายนี่จอดกันยาว ผมก็เจอนี่พี่รถเบนซ์ข้างหน้าเนี่ยครับ คือข้างหน้าเนี่ยโล่งมากนะครับ ผมว่าสงสัย พอผมจะเบี่ยงออกขวา อ้าว พี่เขาก็เบี่ยงออกมานะ ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด ผมก็สงสัยเขาทำอะไร นะ สรุปแล้วว่าคือก็เล่นโทรศัพท์มือถือ ซึ่งถามผมว่ามันผิดมากไหม คือถ้ามันไม่ชนผมอะมันไม่ผิดหรอก นะ แต่ผมแค่อยากจะบอกว่า โอเค เวลาที่อยู่บนท้องถนนอย่างเงี้ย พยายามนะครับ พยายาม พยายาม อย่าเล่นโทรศัพท์มือถือ พยายามอย่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เราไม่มีสมาธิหรือรบกวนสมาธิในการขับรถของเรา นะครับ เพราะว่าเรา เราต้องแยกประสาทอะในการทำแต่ละอย่างเนี่ย ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยที่เขาเล่นมือถือตอนที่ขี่รถหรือขับรถเนี่ยครับ เขาทำอะไร บางคนเขาอาจจะดู จี พี เอส โอเค แต่บางคนเขาก็เล่น ไลน์ เขาดู YouTube อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ เพราะว่าผมไม่ได้นั่งมากับเขา แต่ว่า เอ่อ ถ้าเราจะเล่นอย่างเงี้ย เราจอดดีกว่าไหมอะ หรือว่าเราขับขับอยู่เนี่ย เราควรจะดูเส้นทางให้ดีก่อนไหมอะ ไม่ใช่ว่าแบบอยู่กลางถนนอะไรอย่างเงี้ย ลองนึกดูนะครับว่าเนี่ยผมขับมอไซค์นะครับ แล้วถ้ารถยนต์เล่นโทรศัพท์มือถือแล้วมาชน อ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ได้รับความเสียหายกันทั้งคู่อ่ะ ถ้าคิดในมุมกลับกันนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ขับสิบล้ออ่ะ เขาเล่นโทรศัพท์มือถือ คุณจะคิดว่ามันอันตรายไหม อ่ะ เพราะว่าคุณขับรถที่เล็กกว่าเขา นะ และคุณก็มีโอกาสที่จะโดนเขาเบียดหรือว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุ โอเค คุณอาจจะบอกว่า เอ้ย คุณขับเก่ง เออ ไม่ชนหรอก โอ้โห เนี่ยดูอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นนะครับ คือกำลังคล่อมเลนอยู่นะครับ เบี่ยงออกมาก็ไม่ได้ เปิดไฟเลี้ยวขวา ผมก็ไม่รู้หรอก นะครับ ผมก็จะแซงอ่ะ อ่ะ ผมก็ต้องออกขวาถูกไหม โอเค แต่ไม่เป็นไรครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนขับรถ ขับลา ขับเรือ ขับมอไซค์ ขับอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากให้ใส่ใจคนรอบข้าง คนที่ใช้ถนนร่วมกับเรานะครับ เพื่อให้เกิดอุบัติเหตุน้อยที่สุดนะครับ ผมว่าถ้าไม่เกิดเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ใจเขาใจเรา เราอยากจะกลับบ้านนะ คันข้างๆเราก็อยากจะกลับบ้านเหมือนกัน อยากจะถึงบ้านไวๆเหมือนกัน อยากจะกลับมาที่ทำงาน กลับมากรุงเทพด้วยสวัสดิภาพ กลับมาด้วยความปลอดภัยเหมือนเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นไม่เกิดอุบัติเหตุเลยดีที่สุดครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ บ๊ายบาย